ยังเป็นอาการอย่างนี้ไม่ยอมหายอาจจะเป็นมะเร็งหลอดอาหารค่ะ อาจารย์แม่ หนูกลัวมากเลย <laughs> กลัวเป็นมะเร็งหลอดอาหารว่าได้มาเจอแล้วคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ หายแล้วค่ะ อาการกรดไหลย้อนอาจารย์แม่ อาจารย์แม่นะ KPI ทองคำหายแล้ว ไม่ได้ทานยาแล้วอาจารย์แม่ ท้องผูกท้องผูกก็หายอาจารย์แม่จากที่ถ่ายไม่ออกถ่ายไม่ออกแบบว่าห้องน้ำมี2ห้องค่ะ อาจารย์แม่ก็เวลาจะเข้าห้องน้ำก็บอกว่าห้องน้ำฉายาห้องน้ำค่ะใครอย่าแตะนะเข้าห้องน้ำประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะคนเดียวน่ะ แบบนั่งมันเบ่งไม่ออกค่ะ อาจารย์แม่มันแข็งเหมือนแบบว่ามันแข็งมากค่ะ มันถ่ายไม่ออกค่ะ อาจารย์แม่พอได้มาเจอไฟเบอร์ค่ะ ได้มาเจอไฟเบอร์แม่มดนะคะค่ะถ่ายละมุนมากอาจารย์แม่ถ่ายออกแบบว่าเราก็เบ่งปกตินะเราก็เข้าห้องน้ำปกติค่ะ ไม่ได้นั่งเบ่งจนเหงื่อแบบเหงื่อออกเป็นเม็ดๆเหมือนอาบน้ำเลยอาจารย์แม่ถ้าเป็นภาษาอีสานมันก็ว่าอย่างตายนะอาจารย์แม่หนูโอ้โหหนูได้เจอแล้วค่ะ เจอแล้วโอ้โหที่หนึ่งในดวงใจเลยนะอาจารย์แม่ <laughs> ที่หนึ่งในดวงใจเลยรักมากๆนะคะค่ะที่สรรหาสารอาหารแบบว่าไปค้นหามาให้ แล้วก็ให้คุณแม่หนิง เสนอไปให้คุณแม่หนิงได้ไปหามาให้ทานได้โอ้โหและแฟนก็เป็นโรคเก๊าท์ก็หายค่ะ เดินสามารถเดินได้ค่ะ อาจารย์แม่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พูดทั้งวันก็พูดไม่จบหรอกเรื่องแต่ว่าความภูมิใจนะภูมิใจแล้วก็รักอาจารย์แม่ค่ะ เพราะว่าท่านนำแต่ สารอาหารที่ดีๆเข้ามาใส่ในไฟเบอร์ไม่ว่าไฟเบอร์โกโก้หรือว่ากาแฟของเราทั้งหมดเลยค่ะ